โอเค ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมใครผม Master Cure นะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับเกม Realm of Valor นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆคือ ROV นั่นแหละ เนาะ ก็วันนี้ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนเสียงคิวนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนเสียงคิวนะครับ จะเป็นยังไง กดไลค์กด Subscribe ให้ผม นะครับ ครับเสียงคิวมัน ปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสียงคิวเป็น น้าค่อมนะครับ ขอตัดแป๊บ โอเคครับ พอมาถึงประมาณนี้ให้ท่านผู้ชมโหลดตรงไอตัวเนี้ย ex file เนี่ยครับ นี่ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างแลกกับซับดีกว่า Subscribe โอเค กดเข้าไปเลย นี่เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ เลื่อนลงมาอีกนี่ครับ ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้ นี่คุณก็จะเห็นตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นไฟล์นี้นะครับ เป็นของน้าค่อมนะครับ กดคลิกค้างนะครับ คัดลอก นะครับ แล้วก็กดออกแบบนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่ตั้งค่านี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ครับ นี่คุณก็กดไปที่เกม ROV นะครับ ของคุณกดไปแบบนี้ครับของคุณโอ้ยผิด แบบนี้นะครับ โอเค แล้วให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้อีกนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้ท่านผู้ชมกดอีก นี่ครับ จากนั้นก็ วางเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ โอเค ให้ท่านผู้ชมรอแป๊บนึง เดี๋ยวก็มา แล้วเรามาดูเสียงน้าค่อมกันเลยนะครับ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
นี่ งอมาแล้วนะครับน้าค่อม
I'm all out of baby screams.
ก็ถือว่าเจ๋ง เสียงคิวน้าค่อมก็จะเปลี่ยนนะครับ
Enemies will arrive in 5 seconds. Try this.
นี่ ตอนนี้ผมก็เล่นเป็นบาทังกา
Prepare to engage.
แป๊บนึง
Defense.
โอ้โห มันเล่นได้ทุกด่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงเสียงน้าค่อมก็จะอยู่ตอนที่คุณลงมอดนะครับ อือหือ เอาเลยเลยพี่ โอ้โห เอา ไม่มอง นี่ไง มาลอดมาลอดมาลอดมึง อันนี้ก็จะเป็นเสียงของ VR Soul นะครับ
ไปน้อง
แม่น้าค่อมของเรา เอาบานาหมดซะงั้น งอเป็นไงครับเสียงของน้าค่อม เจ๋ง มีเสียงตอนที่เราโดนเขาคิวแล้วนะครับ ก็ถือว่าแปลก อือหือจังหวะนี้
เด็กๆไปน้อง
โอ้โห
I don't know what people have against vivisection.
เดี๋ยวผมขอฆ่าตัวตายแป๊บ นี่เปิดเสียงด้วยไม่รู้ว่าทำไมเปิดไปเถอะ นี่ เป็นไงเสียงน้าค่อมเปิดเสียงโอเคเปิดแล้ว ก็ถือว่าเจ๋งเนาะ เจ๋ง มากมันก็ พอใช้ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆว่ายังไงครับมันผ่านไหมกับการ ลงมอดเสียงน้าค่อมใน ROV นะครับ คลิปต่อไปผมจะอาจจะเอาเสียงของ VR Soul ลงก็ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมกด Subscribe ให้ถึง50ไลค์50 Subscribe ก็ถือว่า เอาอีกมีอะไรก็จัดมาให้หมดเลยเนาะ โอ้โหตายแล้ว
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
นี่
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
แบบนี้ต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้เลย เป็นไงมึงเอ้ย โอ้โห กลัวเหรือเมารอดโอ้โหโดนเขาแล้วไงกู
บอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
ประมาณนี้ครับเสียงน้าค่อม
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย เด็กๆไปน้อง
ถือว่าเจ๋งก็เจ๋งดี ถือว่าผ่านนะครับ
ที่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
นี่ รอเลยนะคอมกู โอเคสำหรับคลิปนี้ยาวแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้ว